เดี๋ยววันนี้โอจะพาทุกคนมาดู Xpander ตัวใหม่นะครับ Xpander Hybrid ตัวที่เป็น Xpander HEV นั่นเองกับชุดแต่งตัวรุ่นใหม่นะครับที่เป็นชุดแต่งของ Vision GT นะครับความหล่อความเหลาเป็นยังไงติดตามชมในคลิปนี้ได้เลยครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับโอฝากทุกคนนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับกดแชร์เยอะๆกดติดตามเยอะๆนะครับเพื่อที่ว่าเวลาโอลงคลิปใหม่ๆทุกคนจะได้ดูพร้อมๆกันนะครับ กับโปรโมชั่นวันนี้ที่โอจะมาแนะนำนะครับดาวเริ่มต้นที่ 19,900 พร้อมชุดแต่งหล่อๆแบบนี้เลยครับ ขอเริ่มจากต้นจากตัวด้านหน้านะครับในเรื่องตัวฝากระโปรงเราก็เป็นทำการติดโลโก้ให้นะครับตัวโลโก้เนี่ยเลือกสีได้นะครับแล้วแต่ว่าท่าน ชอบสีไหนนะครับหลักๆเราก็จะมีสีเงินสีดำสีแดงอะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นรถสีขาวเนี่ยเราแนะนำติดที่เป็นโลโก้สีดำก็จะขึ้นกว่าสวยกว่านะครับมาในส่วนต่อมาก็คือในเรื่องตัวชุดสเกิร์ตด้านหน้านะครับที่เป็นของ Vision GT นะครับก็จะเป็นทรงแบบนี้นะครับพร้อมกับตัดในเรื่องตัวเส้นสีฟ้านะครับทำให้เรารู้ว่าตัวนี้เป็นรถที่เป็นรุ่นไฮบริดนะครับและก็ยังมีในเรื่องตัวนี้นะครับถ้าทุกคนสังเกตเห็นตรงนี้ก็คือในเรื่องตัวไฟ daylight นะครับที่ตัวชุดแต่งทำให้ชุดแต่งดูสวยงามและปลอดภัยในเวลาเราขับยามค่ำคืนครับ มาในส่วนด้านข้างนะครับที่เรามีทำเพิ่มเติมก็คือติดในเรื่องตัวชิ้นกันสาดตรงรุ่นนะครับฟิล์มเซรามิกเลือกความเข้มได้นะครับ40 60 80 แล้วแต่ความชอบนะครับเบ้ารองมือจับแล้วก็ใส่เป็นตัวสีดำเงาเข้าไปให้นะครับเพื่อตัดสีกับตัวรถให้มีมิติมากยิ่งขึ้นครับส่วนตัวสเกิร์ตด้านข้างนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับมีเส้นในเรื่องตัวเส้นสีฟ้าเหมือนเดิมนะครับบ่งบอกความเป็นรุ่น EV ความที่เป็นไฮบริดและประหยัดพลังงานมากขึ้นครับ มาในส่วนด้านท้ายของตัวสเกิร์ตด้านท้ายที่เป็นของ Vision GT นะครับสังเกตว่าจะมีในเรื่องตัวอักษรเด่นคำว่า Vision GT นะครับแล้วก็สเกิร์ตด้านท้ายเนี่ยก็จะเป็นรูปแบบทรงแบบนี้นะครับมีตัดสีแดงแล้วก็ตัดสีฟ้านะครับส่วนตัวท่อก็จะเป็นทรงตัวท่อ คู่เหลี่ยมนะครับ เป็นยังไงบ้างครับวันนี้กับรถสวยๆอีกหนึ่งคันที่ผมพาไปดูหวังว่าทุกคนจะชอบนะครับถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็ถ้าจะซื้อรถนะครับโทรหาโอได้ที่เบอร์ 0955423563 นะครับโอพระราม2ยินดีให้บริการทุกท่านนะครับโปรโมชั่นวันนี้นะครับนั่นก็คือดาวเริ่มต้นที่ 19,900 นะครับพร้อมชุดแต่งแบบนี้และของแถมอื่นๆอีกหลายรายการครับ หรือเลือกรับนะครับใครที่ต้องการในเรื่องตัวดอกเบี้ย 0% โอก็มีให้นะครับดอกเบี้ย 0% เริ่มต้นที่ 4 ปีนะครับสิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าเก่าข้าราชการสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับวันนี้ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็กดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะครับอย่าลืมนะครับถ้าจะซื้อรถยังไงโทรหาโอนะครับวันนี้ลากันไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ